สวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับมาอยู่กับผมนะครับ พี เอส Rider Sing นะครับ เช่นเคย แล้วก็นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นยางนะครับ ใส่ขอบเท่าไหร่ เออ ก็เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูคร่าวๆก่อนนะครับ โดยมุมมองสูงนะ สูงๆนะครับ ยางหน้านะครับ ผมจะใส่ประมาณนะครับ สี่สิบห้า นะครับ ทับแปดสิบ นะครับ อ่า แล้วก็ยางหลังนะครับ จะใช้ อ่า ห้าสิบทับแปดสิบห้า นะครับ จะแก้มเตี้ย เออ ผมตอนแรกผมซื้อมาผมก็ซื้อผิดมานะ <laughs> ก็ไหนๆก็ซื้อผิดมาแล้วก็มาดูความแตกต่างของล้อไปเลยแล้วกันนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังแบบว่าเฮ้ย คิดว่าแบบ อยากจะซื้อยางนะครับ แบบยางแก้มเตี้ยนะ จะซื้อล้อแบบไหนดีนะครับ เออ ซื้อยางแบบไหนดีนะ นะครับ แต่ผมคิดว่า เนี่ยกำลังดีเลยนะครับ ผมคิดว่าล้อ อ่า ห้าสิบทับแปดสิบห้านะครับ เออ อ่า กำลังดีเลยนะครับ ล้อหลังนะ อย่างล้อหลังเนี่ย ล้อหลังเนี่ยแก้มเตี้ยนะครับ แต่ดูกันใกล้ๆกันแล้วกันครับ ล้อหลังนี้จะเป็นแก้มเตี้ยนะครับ ก็แบบว่า ดีกว่านิดนึงนะครับ เห็นไหม ดีกว่านะครับ ล้อหลังจะแบบเตี้ยกว่านะ ทรงก็จะเตี้ยกว่า อาจจะเลอะนิดนึงนะครับ พอดีวิ่งหน้าฝนนะครับ อ่า นะครับ นี่ทรง อ่า เห็นไหมท่านผู้ชม ให้มองแบบมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับ มุมมองนี้ก็จะเป็นแบบว่าล้อหน้านะครับ ล้อหน้าก็ไม่ติดบังโคลนนะ ท่านผู้ชมก็เฮ้ย มันติดบังโคลนไหม ไม่ติดนะครับ เฉียวนิดเดียว กระดาษลอดได้แค่นั้นเองนะครับ <laughs> นะครับ แต่ว่า มันจะแลสูงกว่านะครับ สูงนิดนึง แต่มองแบบมุมมุมแบบ เห็นไหมท่านผู้ชม นี่ถ้าท่านผู้ชมมองนะ ยางขอบมันจะล้นนะ แต่ยางมันจะเล็กนะครับ เออ เนี่ยลองสังเกตดู ขอบมันจะล้นออกมานะครับ แล้วยางจะเล็กนะ อันนี้ข้อเสียจะเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่ายังไง เพราะว่าสำหรับสายวิ่งไกลเงี้ย เนี่ย เห็นไหม ตรงนี้มันจะมีแบบว่า ถลอกนะครับ สายวิ่งไกลนะ มันก็จะแบบถลอกนิดนึงนะครับ ขอบมันก็จะถลอกนะครับ อ่า มันไม่คุม มันไม่คุมแบบ ไม่คุมปิดนะครับ มันยางมันจะเป็นแก้มแบบว่า เล็กกว่าขอบนะครับ เออ จะประมาณนี้ อืม นะครับ สำหรับท่านไหนที่แบบ เฮ้ย ใส่ยาง ห้าสิบทับร้อย เออ อะไรเงี้ย ดีไหม เอ้ย ไม่ใช่ ห้าสิบสิ อันนี้ไม่ใช่ ห้าสิบ ขออภัย ห้าสิบทับแปดสิบห้า เออ กับ นะครับ สี่สิบห้าทับแปดสิบ อ่า มันอันไหนมันแตกต่างจากกันนะครับ อืม ผมมองรู้สึกว่าล้อหน้าจะสูงกว่าล้อหลังนะครับ เพราะล้อหลังมันเป็นยางแก้มเตี้ยนะครับ อ่า นะ นะครับ ถ้า ห้าสิบ ก็คือเต็มหน้ายางเลย เต็มหน้าล้อเลยนะครับ แต่ถ้า สี่สิบห้า ก็จะเหลือขอบนะ เออ ประมาณนี้นะครับ อืม ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ สำหรับท่านใดที่แบบ เฮ้ย ใส่ล้อเบอร์อะไรดี ใส่ล้อ ใส่ยางเบอร์อะไรดีนะครับ ก็ ประมาณนี้ผมแต่ผมคิดว่าน่าจะสี่สิบห้า กำลังสวย แต่ว่าชอบแบบ ห้าสิบทับแปดสิบห้า มันแก้มเตี้ยดีนะ <laughs> เลือกยากจริงๆเว้ย ก็ให้ดูสำหรับแค่นี้แล้วกันนะครับ เอาให้ลองตัดสินใจให้ท่านผู้ชมลองตัดสินใจดูว่าอยากจะซื้อยางแก้มเตี้ยแบบไหนดี นะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ